ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนเข้าสู่วงล้อแห่งความเกรียน EP 15 แชทโลก แขกรับเชิญ EP นี้โคตรพีคครับทุกคน โดยเราจะสุ่มผู้โชคดีในแชทโลก 4 คนให้มาหมุนวงล้อแห่งความเกรียนของเรา เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นผู้โชคร้ายกันแน่นะ <laughs> มาทุกคนเราหาห้องแรง 5 คนและเข้าไปขายของกัน
เฮ้ยไก่ไก่หงิกก็มาไก่ไก่หงิกไก่หงิก
เฮ้ยไกลหงิดเฮ้ยจริง เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ YouTube กายหงิด
ตบครับ
มันเนี่ยเฮ้ยมันมาวะ
อุ้ยไก่หงิกอยู่กอเลียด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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เล่นมาให้มันเล่นมา
นู่ไก่หงิกมาดูทีมเรากันนู่นู่ไก่หงิกอยู่ทีมเรากันนู่เลยเว้ย
เราสี่คนเพื่อนกันไหมเนี่ยสี่คนเพื่อนกันหมดเลยปะเฮ้ยโอเคพี่ขอขายของหน่อยเคยดูคลิปวงล้อแห่งความเกรียนปะ
เพื่อนกัน เคย
อ๋อ
เคยปะ
เลยครับของอานันต์ปิดครับ
ต้องไกลหงิดเลย
ของอันนั้นเป็ดสวย
ไกลหงิดเลย
โอ้ยแม่ย้อย
เคยไกลหงิดไกลหงิด
น้องๆสนใจหมุนมะถ้าชนะพี่มีเงินรางวัลให้10,000 บาท
สนใจครับ
เอา
จัดไปครับ
เอาว่า10,000 บาทแบ่งกันคนละ2,500เอาป่ะ
เอาดิเอาดิ
เอา
เอาเด้โอเคเอ้ยเรามี Discord กันปะพี่จะได้หมุนวงล้อโชว์
ไม่มีดีกว่า
เอาไม่มี Discord เลยเหรอเฮ้ยเราคนที่ไหนกันเนี่ยเราคนที่ไหนกัน
ของจริงอ่ะ ผมสตูลครับ
โอเคมีไลน์ไหม
มีครับ
ลิม
มี
อ่ะงั้นพี่ขอไลน์เดี๋ยวพี่ video call ตอนหมุนโอเคปะ
จัดไป
พี่ไม่ดีไลน์พี่หน่อย
ลงคลิปลงคลิป
เออลงคลิปลงคลิป
ได้โอคลิปลาว
เออได้ออกคลิปหลาวไอ้น้อง เอาของทุกคนเลยนะของทุกคนเลย
ได้เช็คคนดังนะทุกคนทุกคนนะ
อย่าโทรไปทุกคนเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไปก่อนแล้วกัน ขาดอีกคนขาดอีกคนใครเอ่ย
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ดึงเข้ามาในไลน์กลุ่มนะทุกคนโอเคพี่ดึงเข้ามาในไลน์แล้วเห็นปะน้องๆไม่มี Discord ไม่เป็นไรทุกปัญหามีทางแก้เสมอผมจะ video call ไลน์ถ่ายวงล้อแบบ real time ให้ทั้ง4คนดูครับแน่ดึงเข้ามาสดๆเลย video call <laughs> เราจะส่งใครมาหมุนวงล้อก่อน
สวัสดีครับ
หวัดดีครับอ๋อชื่อเพื่อนมึงเนอะหวัดดีกูโอเค โอเคหวัดดีครับเห็นใช่ไหมใน video call ไลน์พี่อะ
โอเคฮะ
ที่
โอเคพี่หมุนเลยนะหวัดดีครับฮีโร่ของหวัดดีครับครับผมหวัดดีครับมอทอส
ตัวเลย
มอทอสมอทอสไป dark นะครับ
ครับ
โอเค ถือว่าตรงสายนะมอทอสแต่ว่าต้องมาดูเรื่องของ spell แล้วก็ item rune
เออยายอยู่
มอทอสหัวร้อน
มาเชิญมาที่
เออมาดิ item มอทอสนะ item ออกอะไรก็ได้ไอ้มอทอสไอ้หนุ่ม เอ็งดวงดีนะเอ็งดวงดีนะ
เที่ยวเด็กเดียวครับ
เฮ้ย rune tank ด้วย
ด้วย
ไอ้มอทอสตัวนี้ตึงนะครับน่าจะได้แบกเพื่อนแล้วชิงเงินรางวัลแล้วแหละมาดีหมดถ้าบทลงโทษรอดก็คือจัดมาเฟี้ยวเอ้ย เสียใจด้วยมอทอสห้ามอัพ ulti นะครับผมโอเคนะต่อไปส่งใครมาต่อดีวัยรุ่น
ครับ ผมก็
ผมครับคือคนไหน
คืนยังยืมยังสองตะ
พิมพ์ยังยืมยืมยังโอเคว้าวคิวเลน
ต้องเล่นป่าแล้วแหละต้องเล่นป่าแล้วแหละ
ต้องคิวเลนป่าแล้วแหละแต่มันอยู่ที่โชคชะตาดิไอ้หนุ่ม
โรมมิ่ง
โลมิงเฮ้ยมันได้ป่าจริงว่ะ
ป่า เฮ้ย
หรือแก๊งน้องๆเด็กใต้จะเอาเงินรางวัลมาได้สวยอยู่นะ
ครับ
Coming soon
Coming soon เฉยคิวเลนป่าได้เข้าป่าหรือเปล่าน่าจะไม่ได้ละ
วาเล่พี่เก้วาเล่โอ้โหร้อน
เอา
โรน
เจ้ย
หัวร้อน
คิวเลนหัวร้อน
คิรินออกเมตี้
เฮ้ย
อิสระ
คิดได้แล้ว
อิสระ
อันนี้
งาม
เฮ้ย กูว่าชนะนะเนี่ยทำเป็นเล่นมันมาดีทุกคนเลยเด็กใต้ดวงดีนี่ อุ้ยตีไว้26ก็ไม่แย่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 ตอนนี้พี่ว่าคิดรอได้เลยว่ะว่าเงินไปทำอะไรดี แต่ส่วนบทลงโทษ coming soon กูเสร็จเอ้ยเอ้ยเอ้ย รอดครับ น้องเองได้ช่วยตัวเองเองเลือกได้ว่าจะหมุนอะไรใหม่
หมุน
หรือจะไม่ใช้สิทธิ์นั้นก็ได้
เปลสเปล
หมุน spell ใหม่นะครับผมใช้สิทธิ์หมุน spell ใหม่น่าจะคาดหวังว่าจะได้พันนิดแต่โชคชะตาจะออกอะไรให้ครับ
นั่นล่ะ
ถ้าหมา ก็ ไม่ได้ต่างกันจากเดิมมากเท่าไหร่
ได้ถ่ายมาอยู่
ต่อไปใครดีส่งใครมาหนุ่ม
มาเทพมีอ้วน
หมาเทพหมีอ้วนโอเคเป็นการหมุนวงล้อที่เฟี้ยวที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับทุกคนวิดีโอคอลไป
วีโร่ที่วีโร่
วีโร่อยากได้วีโร่ มูรา
มี
กูอยากได้ตัวนี้นี่แลกกับพี่ไหม
มูราด
มูราดไป roaming roam เดอร์มูราดมูราด roam พลังแฝง heal ตึงๆโอเค support มี heal ดีดี ไอพายุบ้านใครเข้านี่ช่วยอย่าเอาพัดลมมาไปก่อนไอ้น้อง <laughs> thank you thank you ไอเทมของมูราด roam ตัวนี้ ก็ถือว่าตรงสายนะเป็นแท้งอ่ะเป็น roam อ่ะ
เรามาซับไม่เข้าแล้ว
ใช่ อย่าออกดับขี้มาเลย
อย่าออกดาบคีนะอย่าออกดาบคีนะเพื่อน
ออกแข้งล้วนเนี่ย
คี damage มูราด roam สายคี
หยอดแล้ว
หลอดไหมนะก็ต้องมาดูกัน
จะมาตกแล้วกู
ไม่รอดแน่ๆเลย เรียบร้อยห้ามตายนะไอ้น้องถ้าเองตายเองจะต้องยืนบ่อนจบเกมนะ
ล่ะ
เยี่ยมเลยมูราด
<laughs>
พี่เดินเจอกูด้วย
ช่วยกูด้วย play safe ได้เอ้ยอันนี้พี่หมุนเลยหมุนเลยอ๋อเหลือคนสุดท้ายนี่ immortal ป่ะวิปมีป่ะ
มาวิ
มี
แป๊บ
โอเควิปไปไหน
5 นาทีก็เดียว
วิปกลางนะน้อง
โอ้ย
โอเค
เอาจัด
เอาจัดนะโอเคนะ
โอเคโอ้ยโอเคกัน
โอเคก็โอเค
มาเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้เดี๋ยววะ
ฟิกเกอร์เหรอ เฮ้ย
ด้วย
สวย
กลุ่มนี้ดวงดีจริงทุกคนกลุ่มนี้ดวงดีมากคือไม่แย่เลยแต่ละคนอะแบบมีภาพจัดมีภาพชนะมากๆ <laughs>
โอ้ยวิทออกเมด
ตามนั้นไอ้น้อง
ปีละเม็ด
ออกดาบออกดาบ
รองเท้าได้ปะ
รองเท้าออกได้แต่ว่าที่เหลือต้องเป็นของเวทครับผมรูนคี16ครับผมคีเวทตึงๆ
อ๋อเห็นมันหลุดมาแล้วพี่
สเปลไม่โดยวะ
วิบรอดครับวิบรอดวิบรอด
โอเค
เฮ้
ยืนในโอมโปอยากจะโลออก
เอาตึงๆเลยน้องๆพี่อยากแจกเงิน
ไม่เป็นไรกายหงิดเบรก
ไม่เป็นไรกายหงิดแบกงั้นก็ต้องภาวนาให้กายหงิดได้ดวงดีแล้วแหละไอ้น้องฮีโร่กายหงิดครับ
คิกซี่กลาง
โอแมน
คิกซี่เฮ้ยกูมาจ้าอีกแล้วเหรอ เอาล็อกซี่
ได้ป่าได้ป่า
ป่าจริงน้อง spell ของล็อกซี่ผมครับคิวอ่ะ
ฮิวสวย
เดี๋ยวพี่จะซับอย่างดีทุกคนไม่ต้องห่วง item ขอเป็นเวทอิสระเวทแทง หยุดมึงหยุดเลย
อ่า
ทำไมได้รองเท้าเกือบทุก EP เลยวะไม่เข้าใจ โอ้และน้องๆทุกคนดวงอย่างดีกายหงิดซวยจัด
ตัวเบรกไปไหนตัวเบรก
ตัวแบกไม่แบกแล้วแบกกันเองเลยแบกกูด้วย
ที่ไว้กัน
ตีไว้ด้วยล็อกซี่สายซอย
ยำเหลว
ไม่ยินไม่ดีแล้ว มาขนาดนี้แล้วโดนไปเลย
ไปรถนี่ปิด
เฮ้ยผมรอดโอเคเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปจากรูเทพพลังแฝงกันทุกคน
จัดไปพี่ได้
ได้เดี๋ยวเราไปคอกันในเกมนะอันนี้เราหมุนเสร็จแล้ว
ครับ
โอเคครับเราเจอกับแชทโลกน้องๆเด็กใต้ครับทุกคนพ่อผมก็เป็นคนใต้นะแต่เสียดายผมพูดใต้ไม่เป็นไม่งั้นแหลกใต้เรากันยับละเสียดายพูดไม่เป็น ผมเซ็ตของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรูตีไว26รองเท้า6ข้าง spell heal หลังๆยิ่งหมุนยิ่งเกลือไม่รู้ทำไมระหว่างที่เรารอน้องๆเด็กใต้กันอยู่ผมก็ขอตัวไปเล่นเกมแต่งตัวที่เพิ่งเปิดใหม่เสียหน่อยจะแต่งเป็นเซเลอร์มูนที่เพิ่งเข้ามาใน ROV ครับฉันจะลงชัดแกเอง
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
เกม Life Makeover เกมจำลองสถานการณ์เกมแต่งตัวสุดน่ารักตอนนี้เขาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสร้างตัวละครอุซังิหรือเซเลอร์มูนในเรื่องเซเลอร์มูนเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะสามารถสร้างตัวละครจากการ์ตูนดังออกมาได้เหมือนขนาดไหน แต่ว่าก่อนอื่นอย่ารอช้าไปคลิกลิงก์ดาวน์โหลดที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนเลยครับผมทั้ง Google Play และ App Store ในเกมนี้เราสามารถทำทุกอย่างโดยสร้างสรรค์ตัวละครได้อย่างอิสระจะแต่งตัวยังไงก็ได้และยังสร้างบ้านชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านทำงานหาเงินได้ด้วยเริ่มจากสร้างตัวละครกันเลยมาดูเซเลอร์มูนในแบบของกายอีกกันนะครับทุกคนว่าจะเหมือนไหม ดูดิครับทุกคนปรับได้ละเอียดมากไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าจมูกปากหูยังปรับได้เลยเนี่ยหน้าเดินทรงผมเสร็จแล้วมาแต่งตัวให้อุซังิจังกันครับทุกคนเซเลอร์มูนของเราจะใส่ชุดไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากชุดนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องเด้เสื้อปกกะลาสีครับทุกคนนี่แหละเหมือนเป๊ะกระโปรงนี้น่าจะใกล้เคียงสุดเซเลอร์มูนต้องมีปีกต้องมีปีกปีกผีเสื้อแบบนี้คล้ายอยู่คล้ายอยู่มีคาถาไหมฉันจะลงทัณฑ์แกเองคาถาแบบไหนใกล้เคียงสุดทุกคนอุ้ยส่งได้นะคาถานี้ส่งได้แววตาก็ต้องมีประกายข้างในหน่อยนะครับประมาณนี้ใกล้เคียงอยู่เต้นโชว์หน่อยน้องอึบอับอึบอับอ่ะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนแบบนี้ง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปหาชุดอย่างยากลำบากเหมือนกับในชีวิตจริงเราแต่งกันในเกม Life Makeover ได้เลยงะทุกคนปีกเซเลอร์มูนของจริงเหมือนในเกมเปี๊ยบแล้วมันไม่ใช่แค่เซเลอร์มูนไงครับทุกคนเกมนี้มีแฟชั่นให้เลือกมากกว่า 1,000 แบบและไทม์แบบเยอะเยอะเยอะมากๆจะแต่งเป็นตัวหาตัวเหวอะไรก็ได้แต่งกันให้มันน่าโยกน่าสั่นกันไหมนะครับในเกมนี้เขายังมีระบบสร้างบ้านด้วยนะครับทุกคนเรามาลองสร้างบ้านเป็นแนวเท่ๆกันดีกว่าบ้านเซเลอร์มูนกันอีกต้องหล่อเต้อาบน้ำแบ๊วๆหน่อย วังพอเราสร้างทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะเชิญเพื่อนๆมาปาร์ตี้ในบ้านเราเลยด้วยนะครับทุกคนเราสามารถทำเป็น roleplay เหมือน FiveM ได้เลยนะสวัสดีครับสวัสดีน่าสนุกใช่ไหมล่ะครับถ้าสนใจก็มาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับเปิดให้บริการแล้วและได้ทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้มาแต่งตัวเท่ๆตึงๆเฟี้ยวๆสวยๆแล้วมาเจอกับผมในเกม Life Makeover ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณคุณลูกกาจากนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมการขายของของกายหงิดด้วยครับ มีเงินเติมเกมแล้วเว้ยเจอกันในเกม Life Makeover ครับทุกคนเรียบร้อยครับผมมาดูกันว่าชาวแชทโลกจะพิชิตได้หรือเปล่าสู้ไหมเนี่ยพวกเราสู้ไหมเนี่ยหรือหยองแล้ว
สู้ครับ
ผมมองของโรมได้ไหมได้
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ทีมเรามี skin ทุกคนเลยว่ะเอาละครับผมเกมก็เริ่มต้นขึ้นแล้วมาดูกันนะครับว่าน้องๆจะสามารถพิชิตชัยเพื่อชิงรางวัล 10,000 บาทได้หรือเปล่าผมอยากแจกมากเลยนะทุกคนแต่ก็นะผมแบกไม่ได้น้องๆต้องแบกกันเองอะ ผมรองเท้าหกข้างอะ เฮ้เฮมูราดลมวิซุยช่วยต่อด้วยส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 วยจัด อย่าเปิดไมค์ดิกู มันซ่ามาได้ป่ะวิบมาได้ป่ะวิบมาได้ป่ะมาได้ป่ะฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้มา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 เอานาตายา
เอ้ยมูราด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 
ชี้มัน flicker ไปแล้วว่ะ
ไปเลยไปเลย
พี่รอดพี่รอดพี่รอด
เจะพลิกเจะพลิก
กูจ้าง
ตอนนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ยอมมันบ้านอยู่เขาเลย
โอเคถอยก่อนยิ่ง late ผมจะยิ่งชิบหายนะ มาดิกูตีไวจัดอะตีไว26อะน้อง โอเค ยังไงยังไงยังไง รอคิวเลฟาร์มเสร็จก่อนก็ได้นาตาย่ามันลึกจัดเลยว่ะนาตาย่าไม่มี flick ด้วยข้ามมาหน่อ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 ยนาตาย่านาตาย่าลึกมาก แม่งไม่มี flick แต่แม่งลึกจัดแบทแมนมา น้องแบทแมนมาแบทแมนมาแบทแมนมาตาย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 นาตาย่าตายเอาเวลาต่อน้อง เผาพี่ไล่เบิร์ดพี่ไล่เบิร์ดเอาเวลาด้วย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 เอาเวลาด้วยเอาเวลาด้วยพี่อยู่ไว้เข้ามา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 อย่าโดนมันหมุนอย่าโดนมันหมุนอย่าโดนมันหมุนโอเคสวยสวย พี่เมียติขออนุญาตจับมือไว้เลยสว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 ยฮ่าฮ่า สวยโอเค double kill ยังไงข้าง
ตัว
ไปเล่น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 
บนมอทอน มอทอนไม่เอามาติสวยน้อง
เล่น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  โอ้ย
solo queue เฮ้ยกูว่ามีทรงกูว่ามีทรงเฮ้ยเปิดไมค์มา
ไป
call เกมมาได้นะวัยรุ่น แหล่งใต้หน่อยแหล่งใต้หน่อยน้องๆมาเลยมาเลย
พี่
มาเลยพี่เด็กยะลาเรามาแหล่งใต้กันน้อง
จัดไป
ผมก็จะดาวพี่
ๆเอาใช่เหรอเราก็ยะลาเหรอ
ที่พูดมาลายูนะ
แต่ไม่ได้กูตายเลย ระวังนะระวังนะพี่พลาดไปแล้วสวยสวย
มูราดเนี่ยตายคน
โอเคโอเคทรงดีทรงดีอยู่ทรงดีอยู่
พี่ผมไม่กล้าเล่น
อ๋อเองห้ามตายนี่หว่า เล่น safe safe ไปน้องค่อยๆแดดค่อยๆแดดทำดีแล้วครับ
เออ
ต้องเลี้ยงเหมือนไข่ในหินนะมูหลาดตัวเนี้ย โอ้ยมันโดดมาเลยว่ะกูจับสวนกูจับได้
ช่วยกูด้วยช่วยกูสักครับ
โอ้โหเชียบ
มาเร็ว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 
มาได้ป่ะมาได้ป่ะเชียบโอ้พี่โดนได้ว่ะมันทำพี่บนจะตายอ่ะทันป่ะ Coming soon สวยสวยทันอยู่ทันอยู่ มันไม่มี ulti ไม่มี ulti โอเคสวยสวยเฮ้ยมูลาดแย่แล้วแบทแมนมาชิบหาย
ชิบหาย
ว้า มูราดย่ำเลยทีนี้โยโบ
มูลาดชิบหายแล้วไอ้น้องเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยนะน้อง
ยืนบอล
4-5
4-5แบบนี้ซีไปโดงแล้วสู้ๆ <laughs> เสียดายถ้ามูลาดได้ cooldown ทันน่าจะแบบ support ห่างๆได้
มูราดโยเดโบ
มูลาดไปแล้วเอ้ยมูลาดเองชวนมันคุยเดี๋ยชวนฝั่งตรงข้ามคุย <laughs> เพื่อมันเสียสมาธิ
จิตวิทยาที่มูราด
เออจิตวิทยาไปน้องมาฆ่าผมหน่อย
เฮ้ย
จิตวิทยาหนักจัด อยู่ในบ่อ
ล่าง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 
เอากลางแทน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 
ล่าง
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้กลางคุ้มกว่าเสียล่าง เฮ้ย เหี้ยแล้ว
เกือบได้เกือบได้เกลียดเชย
เหี้ยแล้วเราเสียกำลังเสริมที่สำคัญไปไม่มีฟิกว่ะอุ้ยพี่จับได้พี่จับได้โอ้โหแม่งมีล้างไอ้ ล้างได้โคตรโกงไอเทมล้าง
เดี๋ยวแบกเองน้อง
เฮ้ยเอาว่ะได้ยินงี้พี่ก็ใจชื้นหน่อย
เล่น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 
เจ็ดแค่สวยครับมิงซูน bye bye แบทแมนเอาแม่งไม่ลงรองเท้าหกข้างแล้วมาดิน้องไอ้ จับได้เออกูตายโอ้
โอ้ย
ยรอดโอ้ไม่รอด
โอ้ยมูราด
เฮ้ยมูลาดเขาเท่น้อง แหม
อมน้อยกันง่าย
ความน้อยกันง่ายจริงไอ้หนุ่ม กูไม่ไหวไอ้นาย ล้อเล่น มึงไหวอยู่ โอ้โห ออกซี่แต่บางแท้
เด็ดแม่น
อีกตาได้ไหมพี่
อู้
เสียใจด้วยดิน้องอีกตาหนึ่งแล้วธรรมดาแล้วกันเดี๋ยวพี่พาเก็บดาวคืนพูดเหมือนแพ้ไปแล้ว
อย่ารีบสิน้อง
เออยังไม่แพ้ตอนเนี้ยเฮ้ย coming soon ทำให้เรามีความหวังพี่ดึงได้แต่มันล้างไปแล้ว โอเคพี่เจ็บ โอ้ coming soon โอ้เสียใจด้วยน้อง
อุ้ย
coming ไม่ soon จังหวะนี้โยกย้ายแถวสะโพกพี่ไปแยกดันมาเด้มาเด้โอ้โหแวนการ์ด2ตัวล็อกซี่น่าใช้เวลาเคลียร์5ปีฝากกันหน่อยพี่กำลัง
อุ้ย
space
คีบอยู่ที่
โอเค
อาจารย์
โอ้โหแบทแมนไอเด็ก
มาได้เล่นเล่นเล่น
โอเครอดรอดรอดกูรอดกูรอดกูรอดรอดกันแล้วฟันดี
ยำแล้ว
very good อีกรอบ
โอ้ยคลิปข่าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่2005
ไว้เจอกันใหม่สวัสดี ไม่น่าได้เจอนะครับทุกคน ก็ถ้าทุกคนชนะก็จะได้ 10,000 บาทหาร4คนละ2,500นะครับแต่2,500แตกครับผมแต่ตานี้มีทรงมากๆนะเสียดาย2อย่างเลยเว้ยทุกคนคือแบบผมแม่งโคตรไร้ประโยชน์อะดวงผมคือแย่มากล็อกซี่ที่เป็นรองเท้า6ข้างรูนตีไว26เสียดายมากเกมนี้เสียดายมากทุกคนดวงดีหมดแล้วเสียดายที่แบบผมดวงไม่ได้เลยอะไปเนื่องจากว่าเป็นแชทโลกครับผมเราจะมาพาทุกคนซ่อมดาวกันครับแต่ก็ต้องเสียใจทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้เงินรางวัลครับผม ไอ้อย่างนี้พี่ได้บนนะยื้อไว้ยื้อไว้น้องยื้อไว้ยื้อไว้พี่ได้บน มาเขาจะมาเซตพี่ละ มึงก็มาดิ จะมาวัดกับกูเหรอจะมาวัดกับกูเหรอคนละรุ่นไอ้น้อง
เอ
<laughs> รั่วจัด
อย่างเอา
จบมาทุกคนเรียบร้อยครับผมเรากู้ดาวมาสำเร็จแล้วถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะไปกันอีก channel ด้วยนะครับส่วนเกมแต่งตัวถ้าเพื่อนสนใจอยากแต่งตัวละครที่ตัวเองชอบก็ลิงก์ดาวน์โหลดเกมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเจอกันขอบคุณเพื่อนทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆชั้นโลกด้วยนะครับที่มาจอยสนุกกันแล้วเจอกันครับ